โอเคครับ ก็จากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเช็คแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ไอตัว content เนี่ยมันไม่ slide นะครับชิดด้านซ้ายเนี่ยก็เกิดจากว่าผมลืมใส่เจ้าตัวตัว component ตัวหนึ่งของ เอ็ม ยู ไอ เข้าไปนะครับเพื่อคุมมัน ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ตัวต้นฉบับตอนที่เราก๊อปมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าหลังจากตัว drawer เนี่ยมันจะต้องมี component ตัวหนึ่งชื่อว่า main ซึ่ง component ที่ชื่อว่า main ตัวเนี้ยนะครับจะจะเป็น component ที่เขาเรียกว่ามันจะเขาเรียกว่าถูกสร้างนะครับมาจาก part part หนึ่งบริเวณด้านบนนะครับเป็น component อย่างนี้แล้วเป็น style component นะครับที่มันสร้างขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ไปสนใจว่ามันคืออะไรมันทำงานยังไงนะครับ แต่เพียงแค่ว่าให้เราโฟกัสที่ว่านะครับเราต้องหุ้มตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้จะมี logic นะครับที่เราใช้ในการที่จะสั่งให้ content เนี่ยมันขยับซ้ายขยับขวา ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปที่ main นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณตอนจังหวะที่มันใช้เจ้าตัวเนี่ยก็จะมีการ pass prop เข้าไป เพื่อใช้ในการขยับซ้ายขยับขวานะครับ คราวนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราอาจจะทำการไปก๊อปนะครับตรงนี้มานะครับซึ่งจริงก็น่าจะมีอยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับรู้สึกว่าน่าจะอยู่ใน site หรือเปล่านะครับลอง search หาข้อ main ดูอ่าเจอแล้วนะครับอย่างนี้เป็นไงคือให้ทำการ move ไอ้เจ้าตัว main ตัวนี้ที่เคยอยู่ใน sidebar นะครับมาอยู่ในอีกที่หนึ่งนะผมก็จะทำการ move นะหรือ cut ก็ได้ครับ cut มาก่อน ตรงนี้สุดท้ายปลายทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการก๊อปตัวต้นฉบับมาใส่เลย แต่ว่าเนื่องจากว่าผมพยายามจะให้คุณเข้าใจถึงวิธีการติดตั้งก่อนนะครับ ก็เลยทยอยทยอยทำให้นะครับไว้ทำการก๊อปมานะครับตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีที่แบบไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ remove นะครับโอเคตรงนี้มันจะใช้อยู่นะครับ ก็ผม cut มาแล้วก็มาใส่ที่ layout ที่ระดับของเจ้าตัว <coughs> ของตัวเราอย่างนี้นะครับ ก็ก๊อปมาแล้วก็หาพื้นที่ลงให้มัน คิดว่าผมจะลงที่บริเวณด้านบนอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น static ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น stateless นะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ก็อันนี้น่าจะมีการ import นะครับ ก็ import เข้าไปนะครับ ผมก็ import ตัวนี้นะปุ๊บนะไม่มี error ละ อันนั้นก็ตาม logic เนี่ยก็น่าจะเอามาหุ้มนะครับที่ตรงบริเวณตรงแถวนี้ ก็อาจจะสามารถลองไปดูว่าตอนมันหุ้มมันหุ้มยังไงนะครับ ของเดิม รู้สึกว่ามันจะหุ้มที่ครอบเจ้าตัว drawer header ทีนะครับ ผมก็จะทำการมาหุ้มที่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ main เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ละแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องมีการ pass เจ้าตัว prop ตรงนี้ไปด้วย เพื่อให้มันตัว main เนี่ยมันรู้ว่าเออมันควรจะเปิดหรือปิดนะครับ slide ไม่ slide ก็น่าจะเสร็จละอันนี้ก็ลองดูครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ได้ละ ไม่ผิดเพี้ยนละนะครับ โอเคนะครับ